เอาเลยเด้อ
เฮ้ย
เนาะ ผมม่วงผมมาให้เบิ่งลาบผมมา
เฮ้ยแม่นแล้วบาดเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โอ้มันออกแหไปมันหัน
โอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้ว
ขนาดตัวนั้นแล้วขนาด
โอ้ยเสียงห้องว่ามันปลาคอไงเนาะ
มันเป็นหักปากแก้วบาดนี่วะ เขาบกม่วงได้เหมือนมันไปใช่เลยเนาะ บกม่วงผมมาให้เบิ่งลาบผมมา
แจ๋ว ใส่สวยอีกแล้วครับพี่น้องครับใส่สวย
แม่ละข้านั่นแหละน้ำหาตั้งโดดตั้งนั่นโอ้เขาก็ว่าพูดอะ
เฮ้ย ของแท้เลยเนี่ยของแท้เลยเนี่ย
พูดอะโอ้
ปาด
ระวังสิออกเด้อระวังสิหลุดมือเด้อ ยกมังโล โอ้สิหลุดมือเด้อ
ปลายังครับน่ะ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่ บักซ่อนเอา
ปาดมุดน้ำอยู่8 ชั่วโมงกันได้ตัวซ้ำเนี่ย
โอ้
ปนใส่ปน
สวย
บอกกล้วยตึง มาครับพี่น้องบาดนี้มาสรุปผลงานเซียนบ้านหนองผือเฮาครับพี่น้องครับ เอ้ยจ๋าหลายครับพี่น้องครับ มีแต่ใส่ ใหญ่ๆครับ มีแต่ภู มันหมานมีแต่ภูลิ้นการครับพี่น้องครับ ทีมงานเซียนแหมืออาชีพบ้านหนองผือครับผม เอาแล้วเจอกันกับกบสายป่าในคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้สวัสดีครับผม